ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอรัษฎา ขอนำเสนอ รายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการดำเนินงานดังนี้ วันที่ สองถึงสาม มีนาคม สกร.อำเภอรัษฎา ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามสอบโรงเรียนวัดควนเมา โดยมีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม นายสอนชัยเพชรชวี ข้าราชการครู พร้อมด้วยนางคณิษฐา วรรณบวร ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการเป็นวิทยากรกระบวนการ และความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง วันที่ สิบสาม มีนาคม นายพงษ์นภัส เองเสง และนางสาวเกษราจันด้วง ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ระบบห้องเรียนเสมือน ตรังเลิร์นนิ่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง วันที่ สิบสาม มีนาคม สกร.อำเภอรัษฎา เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันถลางชนะศึก ครบรอบ สองร้อยสามสิบเก้า ปี เพื่อระลึกถึงคุณงามความดี และสดุดีวีรกรรม ท้าวเทพกษัตรี ท้าวศรีสุนทร ที่ได้ปกป้องบ้านเมือง ในศึกสงครามเก้าทัพ ณ ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม วันที่ สิบแปด มีนาคม บุคลากร สกร.อำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการ Open House สกร.จังหวัดตรัง สองพันยี่สิบสี่ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยนำสินค้าตะกร้าหวายเทียม ไปร่วมออกบูธ โชว์ และจำหน่าย นำนักศึกษาเข้าร่วมการแสดงทางวิทยาศาสตร์ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านสนุก สุขเรียนรู้ การประดิษฐ์กิ๊บติดผมวิปครีม ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ ตรัง จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มีนาคม บุคลากร สกร.อำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการอบรมวิทยากรยุวกาชาด รุ่นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ทับ ตงสาม จังหวัดตรัง ณ ปากเมงรีสอร์ท อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เพื่อพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ ฝึกทักษะในการเป็นวิทยากรยุวกาชาด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม นางคณิษฐา วรรณบวร ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการส่งเสริมศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ แบบการคิดประยุกต์เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียน ด้วยกระบวนการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นพื้นฐาน ซี บี แอล ณ โรงแรมหาดทรายแก้ว รีสอร์ท อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม นางสาวศิวิมล ชุ่นย่อง บรรณารักษ์ พร้อมด้วยครูกศน.ตำบล เข้าร่วมกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองยาง โดยนำกิจกรรมอ่านแล้วประดิษฐ์ กิ๊บติดผมวิปครีม ไปจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนและประชาชนทั่วไป ณ โรงเรียนบ้านหนองยาง ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม นางสาวศิวิมล ชุ่นย่อง บรรณารักษ์ พร้อมด้วยครูกศน.ตำบล นำหนังสือ สื่อ นิตยสาร ไปหมุนเวียนมุมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ณ ร้านป๋องดูดีบาร์เบอร์ ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ และส่งเสริมการเรียนรู้ในชุม วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สกร.อำเภอรัษฎา ต้อนรับผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ นางสาวอภิมุข ศรีสมัย และคณะ ในโอกาสมานิเทศติดตาม แนวทางการจัดการเรียนรู้ ตามนโยบายและจุดเน้น กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอรัษฎา สามารถติดตามเราได้ทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สกร.อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง สกร.อำเภอรัษฎา ขอขอบพระคุณค่ะ